ผมคบกับผู้หญิงคนนี้มาได้สักพักแล้ว และวันนี้ที่ผมจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจน โดยผมจะขอเธอแต่งงาน นี่เราก็มาตั้งนานนะพี่อยากทำอะไรมันชัดเจนอันนั้นเรา
โอเคครับผมตอนนี้เราเจอคู่รักแล้วกับรายการที่มีชื่อว่าเด้งเด้งดองเด้งเด้งเด้งดองเราจะเชิญคู่รักเล่นเกมชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทสนใจไหมครับ
ฮะหนึ่งหมื่นบาทเลยเหรอคะ
เกมไม่ได้
เล่นค่ะ
แต่กิ้ง
โอ้เงินตั้งหนึ่งหมื่นเลยนะ เล่นค่ะ
โอเคครับเราได้ผู้เริ่มเล่นเกมแล้วนะครับผม เอาก่อนอื่นเลยแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรครับผม
เดี๋ยวเจ๊กกับผม
ชื่อจริงค่ะ
คบกันมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
สามปีอะครับ
อืมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคู่รักคู่นี้จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ไปติดตามกันต่อเลยครับ โอเคครับมาเจอเกมแรกที่มีชื่อว่ารู้ใจเขารู้ใจเรากับคำถามแรกที่ทั้งสองต้องตอบพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังคิดถึงใครหนึ่งสองสาม
แม่ค่ะ
แฟนครับ
โอ้โห คำถามแรกก็ตอบกันไม่ตรงซะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมมีคำถามที่สอง แฟนของคุณชอบสีอะไรครับ
ซี่กว่าครับโอ้ในกิ่งใจรุ่นมาจะเป็นซี่กว่าการ์ตูนที่ชอบการโดเรมอน
โอ้และคุณนะครับ
สีเขียวมั้งคะ
เห็นไหมเรากิงเราชอบสีดำมั้ย
โอ้โหเราลืม
โอเคครับไม่เป็นไรเรามาเป็นคำถามสุดท้ายกันแล้วกันนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้คะแนนเลยนะครับผม คุณทั้งสองคบกันวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรหนึ่งสองสาม
สิบสี่เดือนสองค่ะ
สิบแปดเดือนหกครับ
เอา โอเคครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับผมทั้งสองตอบไม่ได้เลยสักข้อและไม่ได้คะแนนไปแต่ไม่เป็นไรครับผมเราให้โอกาสทั้งคู่อีกครั้งในเกมต่อไปที่มีชื่อว่าท้ารักรับเงินหมื่นโอเคครับเดี๋ยวเราให้ทั้งคู่ได้พักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมและมาเจอกันในช่วงถัดไป
โอ้
ครับ เรากิงวันครบรอบก็จำไม่ได้
เออเธอเอาอะไรกับเกมนี้เราเขาทำงานเขาไม่มีเวลาจำเรื่องนี้ไหม
ไม่อยากเล่นเกมนี้
เออไม่เอา เธอเล่นก่อน
น้องๆเดี๋ยวเปลี่ยนสถานที่ถ่ายนิดนึงนะ แล้วก็ทำตัวตามสบายกันก่อนตอนนี้แล้วก็สู้ๆนะ
เธอเขาขอโทษนะเกมที่แล้วอะ
เราเลยเล่นเกมนี้กันดีกว่านี่
ไม่ได้เธอเขาจะเอาตังค์นี่ไปเที่ยวไปซื้อกระเป๋าไปเธอไปเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสีท้ายเรา เร็ว
โอเคครับตอนนี้เราให้ทั้งคู่นะผมแยกกันอยู่เพื่อทำภารกิจท้ารักรับเงินหมื่นนะครับผมเรามาติดตามชมกันว่าทั้งคู่จะได้รับเงินหมื่นหรือไม่ไปติดตามชมกันครับ
ต้องลองทำมันเพื่อไหม
เกมนี้ง่ายมากค่ะ แค่จูบกันก็รับไปเลยเงินหนึ่งหมื่นบาท เริ่มเลยไหมคะ
เฮ้ย ไอ้เรื่อยแล้วนี่ เกมบ้าเกมบอยได้แล้วคุณคิดว่าคุณเอาเงินหนึ่งหมื่นมาแลกความซื่อสัตย์ของผมมั้ย
แล้วถ้าเขาทำล่ะ เขาจะได้เงินหมื่นเลยนะ
ผมเชื่อว่าแฟนผมไม่ได้ทำ
โอเคครับผมเกมก็จบกันไปแล้วเรามาลุ้นกันว่า ใครจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไป และคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ ก็คือคุณกิ่งครับ
ฮะ ภารกิจเดียวที่ผมทำมา
ใช่ครับภารกิจเดียวกันเลย
ให้หมาก็จูบแล้วก็ให้ได้นะ
เลือดเจือนะกิ่งนะกับเงินหมื่นเดียวนี้เอามาแลกความรักความซื่อสัตย์ ขอบคุณรายการนี้นะครับที่ได้ผมรู้ว่าคุณยิ่งที่ผมมีแต่งงานกันนะมันได้ยำมันนี่
เธอกลับมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลา เอฟ ซี ก่อนครับผม โอเคครับผมยินดีกับน้องเก่งที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับผมเงิน หนึ่งหมื่น บาทแลกกับผู้ชายดีๆหนึ่งคนอย่างคุ้มนะครับโอเคครับผมรายการดิ้งดิ้งดองดิ้งดิ้งดองได้จบลงไปแล้วเราขอทิ้งท้ายสโลแกนที่ว่าครอบครัวร้าวฉานคืองานของเรา โอเคครับผมบ๊ายบาย โอเคครับน้องเก่งเก่งมากเลยได้รับเงินตั้งหมื่นบาท จะเอาไปซื้ออะไรดีครับ
ไม่น่าเสียอะไรแล้วค่ะ
โอ้ยเอาไปซื้อกระเป๋าเอาไปซื้อเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะน้องแลกกับผู้ชายดีๆหนึ่งคนอย่างคุ้มเลยอะครับโอ้ยเดี๋ยวพี่โอนเข้าให้นะน้องหนึ่งหมื่นบาทเลยนะโอ้เก่ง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 มากพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวให้ตากล้องเก็บของเก็บอะไรก่อนนะครับ เก็บกล้องเก็บกล้องไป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 